สวัสดีจ้าวันนี้ อ้ายชายเพิ่น เอาโชคมาให้จ้าเอาโชคมาให้
แม่นครับแม่นเอารางวัลที่หนึ่งมาให้
อืม
เอาเงินล้านมาให้
เพิ่นก็เลยมาร้องเพลงสู่ฟังเพิ่นเป็นนักร้องสุดยอดเสียงนี่จังสี่เลยมุเจ้าถ้าฟัง เพิ่นสิร้องเพลงหยังเกาะ
นางไอของอายครับ
นางไอของอ้ายว่าซั่นเพิ่นว่า
ขอบคุณครับขอเชิญรับฟังครับ
อืม
มองไปสู่สุขูสุขคนนะครับกำลังติดตามใน YouTube ตอนนี้ครับฝากไว้ด้วยครับอัตพจน์วงงามครับลูกหลานบ้านเฮาจากกาฬสินธุ์ครับ ครับเป็นลูกค้าเจ๊น้อยน้ำนี่ล่ะ <laughs> ไปมาหาสู่กันเป็นพี่เป็นน้องกัน
ไปเป็นกองเชียร์
ครับฝากด้วยนะครับ คือทอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผาแดง ไทบ้านว่าเหมาะสมเป็นสิ้นสองตอนอ่อนเชียให้แต่ง เพิ่นอยากเห็นเฮาฮักเฮาแพงเบิ่งแยงจนฮอดฟังฝัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา เหตุให้ฮักเขาห่างป่าโชคชะตาพัดพาจากกัน ข่าวว่าน้องนางไอมีคนป้อนไข่ได้เข้าพาขวัญ จนมีลูกมีเต้านำกัน อ้ายนั้นจำต้องเหตุใจ มือบุญบังไฟอ้ายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลมคือหนองหานใหญ่อีกจักศาสตร์ผาแดงนางไอสิหากันไป บ่วายสายแลน คือทอดคือเก่าแม้หักสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอ้ายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟนอ้ายสิจุดบั้งไฟแล้วฝากคำไปบอกพญาแถน ว่าผาแดงยังมั่นยังแก่นรอต่อสายแนนนางไอ ของอ้าย ครับมีมือมือนี้มีมิวสิกพร้อมครับ เจ๊น้อยสาวสวยเป็นมิวสิกครับ <laughs> ขอให้มีความสุขหลายๆถึงรางวัลที่หนึ่งเด้องวดนี้ครับ
จบไป
ยังอีกท่อนหนึ่ง มือบุญบั้งไฟอ้ายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาฮักสิบ่ให้ลมคือหนองหานใหญ่ อีกจักซาดผาแดงนางไอที่ฮักกันไปบ่วายสายแน่นคือทอดคือเก่าแม้หักสองเฮา ที่สุดทางฝัน ใจอ้ายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็น แฟนอ้ายสิจุดบั้งไฟแล้วฝากคำไปบอกพญาแทนว่าผาแดงยังมั่นยังแก่นรอต่อสายแนนนางไอของอ้ายศาสตร์นี้ขาดคู่ห่วมใจ สิท่าศาสตร์ใหม่ นางไอ ของอ้าย โอ้มิวสิกอย่างดีเลยครับสวยงามมากครับ จ้า
โอเคจ้าสุดยอดจ้า
โอเคจ้า
สุดยอดมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครั
จ้า
บ